โอเค แต่วันนี้นะครับก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับ มาทำความรู้จักหรือว่ามาเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนในการสร้างกระดูกขาแบบ IK rig กันนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะง่ายเลย เพราะว่าตรงนี้นะครับผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะ แล้วก็จะมีการอธิบายด้วยว่าทำไมต้องทำแบบนี้เนาะ โอเค เรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ ก็คือตัวอย่างที่เสร็จแล้วนั่นเอง นี้นะครับเราก็จะเห็นว่ากระดูกตรงช่วงที่มัน control ช่วงล่าง หรือว่าช่วงตรง ส้นเท้าของมันเนี่ยสามารถควบคุมตรงนี้ได้ด้วยนั่นเอง ก็คือทันทีที่เราขยับตรงนี้ แน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีการยกขึ้นไปด้วยนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนหรือว่าเป็นอีกหนึ่ง trick เลยเนาะที่ผมว่าค่อนข้างที่จะสำคัญเลย เพราะว่าถ้าเราแบบ ไม่ขยับตรงนี้ไม่ได้เชื่อมต่อ 2 ฝั่งนี้เข้าด้วยกันเนาะแน่นอนว่ามันอาจจะทำให้การควบคุมเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนั่นเองโอเค เราไปดูตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันทำยังไงกันบ้างเนาะแล้วก็แน่นอนเลยว่าง่ายๆนั่นเองโอเค เรากดเข้าไปที่ตัว A แล้วก็ไปที่ pose ตัวนี้ก่อนเนาะแล้วก็กดไปที่ clear transform ก่อนเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะ reset ตั้งแต่แบบทั้งหมดเลยนั่นเองเนาะ โอเค เป็นท่าเดิมๆของมันก่อน โอเค ย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยเนาะก็คือ ตอนที่ยังไม่ได้ใส่อะไรนั่นเองไปเริ่มกันเลย โอเค ทีนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับกระดูกขาแบบ basic กันนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นขา ช่วงล่าง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเท้าแล้วนั่นเอง โอเค เราจะมาเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงที่เป็น control ด้านล่างสุดตรงนี้เนาะ ที่ผมแบบ เอาให้ดูตอนต้นคลิปนั่นเอง ก็คือเราจะซูมมาตรงนี้กันหน่อย โอเค ทีนี้นะครับ เราก็กดตัว E ไปได้เลยเนาะ แล้วก็ extrude ออกมาเป็น ความยาวไว้ประมาณนี้ก็พอเนาะ เป็น bone .003.L001 เนาะ โอเค อันนี้ก็ต้องจำไว้หน่อย แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เพิ่มมาอีกอัน หลังจากที่เราเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราไม่ควรจะลืมเลยก็คือ เราต้องจัดการ clear parent ตรงนี้ออกก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นกระดูกควบคุมเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ clear parent เนี่ย มันจะควบคุมขาไม่ได้นั่นเอง ก็คือที่ทำมาเนี่ยมันจะสูญเปล่าไปเลยนั่นเองเนาะ โอเค ทีนี้นะครับให้เรากดไปที่ pose mode ก่อน แล้วทีนี้เนี่ยเรามาตรงนี้ ที่เป็นขาตัวนี้นั่นเอง ทำการเลือกเจ้านายอย่างที่ผมได้เคยพูดเอาไว้เนาะ ไปที่ inverse kinematic ตัวนี้หรือว่าตัวย่อเขาจะคือ IK นั่นเอง นี่เลย ไปที่ armature ตัวนี้ จากนั้นนะครับให้เราเลือกส่วนที่จะเป็นเจ้านายของมันเนาะ นี่เลย bone 003 blah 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 ตรงนี้นะครับ เราก็ค้นไปได้เลย โอเค เจอละ ทีนี้นะครับให้เราดู ผลลัพธ์แรกๆก่อนเลยเนาะ แบบนี้เราจะเห็นว่า ช่วงขาเนี่ย perfect แล้ว หมายถึงแบบช่วงด้านล่างเนาะ แต่ตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถควบคุมให้มันแบบเอียงไปทางซ้ายขวาได้เนาะ ก็ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับมากันหน่อยละกัน ไปที่ transform เอาไม่ใช่ clear transform เนาะ เป็น all ทีนี้เนี่ย เรากดตรงนี้ ให้เราเลือกเข้าไปดูชื่อก่อนเนาะ bone.002L.001 นั่นเอง แล้วทีนี้เนี่ยให้เรากดไปที่ Armature ตรงนี้นะครับจะเป็น Pole Target เนาะ คือตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เจ้า Control ตัวนี้เนี่ยเป็นการควบคุมหัวเข่านั่นเอง ให้หมุนไปซ้ายไปขวาก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะ ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเพิ่มไปด้วย โอเค อันนี้เด็ดสุดเลย เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเจอกันละ มันก็คือการที่เรากด Pole Target แล้วก็เลือกอะไรเสร็จแล้วเนี่ย แน่นอนว่ามันจะมีการเบี้ยวเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ต้อง panic เนาะ เรากดตรงนี้เนี่ยเป็น 90 แล้วกัน มันจะกลับมาที่เดิมเนาะ เป็น Pole Angle ตรงนี้นั่นเอง โอเค ทีนี้นะครับให้เรามาดูตรงนี้ สองฝั่งตรงนี้เนี่ยบนแล้วก็ล่างเนาะ แน่นอนต้นคลิปเนี่ยก็คือเวลาเราขยับตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูเป็นขั้นเป็นตอนก่อนเนาะ เวลาเราขยับตรงนี้นะครับ แน่นอนว่าเราจะสามารถขยับ ถ้าเราอยากให้ตรงนี้เนี่ยขยับไปกับตรงนี้ด้วยเนี่ย เราก็ต้องย้อนกลับมาที่ Edit Mode ก่อนเนาะ แต่อันนี้ให้ดูก่อนว่าถ้าสมมติว่าเราควบคุมหัวเข่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนั่นเอง โอเค อันนี้เป็นการควบคุมหัวเข่าเนาะ แล้วก็ย้อนกลับมา อันนี้สุดท้ายละ ก็คือการให้ตัวเนี้ยติดตามตัวนี้ไปนั่นเอง ง่ายๆเลยไม่ต้องไปใส่เครื่องมืออะไรมาละ ให้เรากดตัวนี้เลือกมันก่อน แล้วก็มาเลือกตัวท้ายสุด ให้ตัวนี้นะครับ ติดตามตัวนี้นั่นเองด้านล่างตัวนี้ จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ parent make keep offset แค่นี้เลย โอเค ทีนี้นะครับ เราก็จะได้การควบคุมขาแบบ basic ขึ้นมาแล้วนั่นเอง แล้วก็แน่นอนเลยว่า เราจะเห็นว่ากระดูกที่ใช้ควบคุมหัวเข่าตัวนี้นะครับ มันจะมีการเคลื่อนที่ตามเจ้าตัวนี้ไปด้วยนั่นเอง แล้วก็แน่นอนเลยว่าถ้าเราสามารถเอาไปเชื่อมต่อกับวัตถุเนาะ แน่นอนเลยว่าเราจะเห็นภาพชัดมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็เป็นการสอนแบบรวบรัดแล้วก็เข้าใจง่ายๆนั่นเองเนาะ โอเค ก่อนไปนะครับก็จัดการให้มันมีอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเนาะ กดตัว A แล้วก็ไปที่ Pose Clear Transform ก่อน แล้วทีนี้นะครับเราเลือกทั้งหมดเลย โอเค มันเลือกทั้งหมดแล้ว ไปที่ Split นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษ เป็น Name นะครับ แล้วกดเป็น Auto Name Left Right ตรงนี้เนาะ ผลสุดนี้เลย กดเข้าไป Symmetrize และทีนี้นะครับเราก็จะได้อีกฝั่งมาละ ไม่ต้องทำทีละส่วนละ อันนี้ก็จะเป็นง่ายๆเลย โอเคสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็แน่นอนเลยว่าอย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ เพราะว่าคลิปพวกนี้นะครับจะสามารถเข้ามาแบบหาเพื่อนๆตั้งแต่แบบเปิดเครื่องมาได้เลยเนาะ เพราะว่าคลิปตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบ Blender นั่นเองเนาะ โอเคสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ